ลงทำการแข่งขันมาแล้วทั่วสารทิศ บ่ว่าสิเป็นอำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธร นครพนม อุบลราชธานี ไปร่วมทำการแข่งขันมาแล้ว ทุกสนามและปัจจุบันก็ยังคงทำการแข่งขันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแข่งขันอยู่ที่ อำเภอชานุมาน เป็นแชมป์สนามชานุมานหลายสมัย นี่คือเรือเทพพรชัย เป็นเรือดังอีกลำหนึ่งของชุมชน บ้านยักษ์คูครับ นี่ครับเป็นเรือขนาดห้าสิบห้าฝีพาย แต่เบิ่งแล้วเรือลำนี้ น่าจะบรรจุฝีพายได้เกินห้าสิบห้าฝีพายครับ เพราะ เป็นเรือที่ใหญ่และยาว นี่คือเรือที่ชุมชนบ้านยักษ์คูภาคภูมิใจ เรือเทพพรชัยครับ